รถชุดการแสดงจากวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีเคลื่อนมาได้เลยนะครับ
ครับเคลื่อนเข้ามาได้เลยนะครับ
เราจะเริ่มจุดการแสดงนะครับ บริเวณประลัมพิธีด้านหน้านะครับ
ประลัมพิธีเนาะ เพราะว่า
ค่ะ
เคลื่อนมาเลยครับ
ขบวน ขบวนของวิทยาลัยพยาบาลเนี่ยไม่น้อยหน้านะครับ ทุกปีเนี่ยอลังการมากนะครับฉะนั้น
และที่สำคัญนะคะ ได้รับการสนับสนุนจากผู้มีอุปการะคุณหลากหลายนะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ
ครับ
ครับ อุบลราชธานีเป็นเมืองที่มีหมอลำหลายที่สุดแล้วก็มื้อนี้พี่น้องสิได้เห็นพยาบาลลำด้วยครับเด้อ
วังหนึ่งหันเข้าเบิงหมอล่ำไปแล้วหมอแขวกับล่ำแล้ว
แม่
ครับ
บัดนี้เหลือพยาบาลล่ำ
ครับ
พยาบาลก็ลำได้นะ
ผู้ถือป้ายขยับขึ้นมาเลยครับ ผู้แสดงต่างๆเคลื่อนมาเลยครับ
ค่ะ โอ้โหกำลังใจจากพี่น้องประชาชนนะคะตบมือเลยค่ะ
อ่า ขอ เพื่อนจากเบิงพยาบาลล่ำเล่เนี่ยเคยเห็นแต่หมอลำเนาะ
ค่ะ ค่ะ
So now we are welcoming the uh, performers, a dance from
Nurse Dan.
uh, Ubon Ratchathani Nursing College, Boromarachonani Nursing College.
Yes.
And as we know that every year now all uh, students from uh, nursing, how,
There's a one hundred people.
we, oh, I can't believe that they are they're all nurse and they can dance.
Yes. Yes.
พูนครับ จุดการแสดงสุดท้ายเพิ่นพูนอยู่เงี้ยๆพูนพูน
Poon.
พูน
พูนพูนพูนแถวแถวแยกพูน
Uh, what this mean, Poon? <laughs> It's so far. รัตนปฏิมาสิริวันธาณอุบลราชธานี
จังสี่แม่ประธานจังสี่ได้เห็น
ไม่น้องออกไนมาบอกว่านี่เราขยับเจ้าของมีเจ้าหน้าที่ คือคือเป็นป้องกันจังหวะที่เราคุยไว้
เอาประกาศมันบ่คือเนาะ
ขอพลังแรงใจให้กับวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีสรรประสิทธิประสงค์ด้วยค่ะ ขอบคุณท่านดรนุสราประเสริฐศรีผู้อำนวยการวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนี ท่านอาจารย์ ทัศพลพลชัย อาจารย์ประภาดาน้อยวงศ์อาจารย์กฤตกรประสาวัน และรวมทั้งผู้ที่ประพันธ์คำร้องเรียบเรียงเสียงประสาน ขอบคุณผู้ที่ประดิษฐ์ท่ารำท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรศิริเพ็ญอัตตไพบูลย์ เดี๋ยวเดี๋ยววัดศรีประดู่นี่ไม่รู้เขาจะเปิดซาว เอาไหม เพราะว่าบรรยายบรรยายต้นเทียน แมมแมมไปแมมไปออกแบบแมม แมมบอกว่าเจ็ดล้านสองแสนชิ้น
วัดศรีประดู่
ของ เพราะว่าจะให้สอดคล้องกับเจ็ดสิบสองพรรษาไงเฉลิมพระเกียรติ
หัวหน้าโต๊ะหรือเปล่า
เนี่ยผมไป ขออนุญาตไปห้องน้ำก่อน
ลงได้ไหม
ผมผมก็เอาขาไม้ลงคือกันเฮ็ดแบบอาจารย์นะญาติมันห่วยลงนี่เฮ็ดแบบนี้
บอก อันอาจารย์หยุดเพิ่นเอาออกมาแล้วบัดนี้เพิ่นหันไปบอกเพิ่นไปออกใส่กระบอกเป่า <laughs> แล้วเพิ่นก็หัวขวด ความจริงพระแก้วอุบลเนี่ยมีเก้านะ คือไม่ปรากฏสี่มีเก้ามีเก้าพระองค์พระแก้ว เพราะว่าตอนตอนเมืองแตกเมืองแตกนะบางบางหม่องกระเสื่องไว้บ่กล้าบอกให้ไผ
อ่า
ค่ะ นี่ล่ะกำลังหาอยู่สี่สี่องค์พระแก้ว
อยู่ลาวมีบ่
ก็เอามาทั้งคนละ
เขาเอามาเหมือนอยู่บ่
เอามาเบิดแต่ว่าบัดนี้เอาผู้ที่เป็น มาหลวงมาแสดงได้หลาย เอามาเราบ่ปาก
จักเอาไปไว้ไหนเนี่ย
เพราะว่าเป็นรัตนองค์ประมาณ
เอาจำลองมาเบิ่งของแท้
แต่ละหมองแต่ละหมองก็อยู่วัดไผวัดมันองค์ประมาณ
ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับชุดการแสดงสวยๆนะครับ จากวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีสรรพสิทธิประสงค์ คณะพยาบาลศาสตร์สถาบัน พระบรมราชชนกครับ
สำหรับการแสดงในชุดรัตนปฏิมาสิริวันธาณอุบลราชธานีนะคะก็เป็นการแสดงที่ออกแบบมีแนวคิดหลักสำคัญในการเล่าเรื่องเมืองอุบลค่ะซึ่งได้หยิบยกเอาเรื่องราวประวัติศาสตร์ของเมืองอุบลในการก่อสร้างแปลงเมืองและจุดกำเนิดของพระแก้วห้าพระองค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองอุบลราชธานีมาเล่าในรูปแบบและท่วงทำนองใหม่ในงานประเพณีแห่เทียนพรรษาอุบลราชธานีค่ะ
อยู่ข้างหลังเลยหลังประตูเลย มา ไปหลังประตู เดินเข้าไปหลังประตูเห็นเลย เออเดินเข้าไป
การแสดงในชื่อชุด รัตนปฏิมาสิริวันธนาณอุบลราชธานี เป็นการออกแบบซึ่งมีแนวคิดหลักสำคัญในการเล่าเรื่องเมืองอุบลราชธานี คาดหวังให้เป็นเรื่องราวภาคต่อจากบทเพลงและการร่ายรำจากปีที่ผ่านมานะครับ หยิบยกเอาเรื่องราวประวัติศาสตร์ เมืองอุบลราชธานี ในการก่อร่างสร้างเมืองและจุดกำเนิดพระแก้วห้าพระองค์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองอุบลราชธานี มาเล่าในรูปแบบและท่วงทำนองใหม่ ในประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษาอุบลราชธานี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
และขณะนี้นะคะท่านผู้มีเกียรตินะคะก็จะได้ยินเสียงนี้นะคะซึ่งเป็นจังหวะตะลุงและทำนองกะลีตีปัตนะคะนำเข้ามาเพื่อที่ให้เกิดความโดดเด่นเพื่อสื่อความหมายกับการเชื่อมโยงความสัมพันธ์ของจังหวัดอุบลราชธานีและจังหวัดสุราษฎร์ธานี เข้าพรรษาที่อุบลออกพรรษาที่สุราษฎร์ธานีนั่นเองค่ะ
The performance from uh, Ubon Ratchathani Nursing College, the performance also integrate Talipipas melodies, emphasizing connection between Ubon and Surat Thani provinces, symbolized by Enter Buddhist Lent at Ubon Ratchathani and End Buddhist Lent at Surat Thani.
กำลังใจดังๆอีกครั้งหนึ่งกับวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีสรรพสิทธิประสงค์ค่ะ
ความภาคภูมิใจของชาวอุบลบวกกับแรงใจของพี่น้องนักท่องเที่ยวครับ ทุกๆจังหวัดที่มาเยือนอุบลราชธานีรวมไปถึงนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศ
ค่ะ
นี่คือซอฟต์พาวเวอร์อีกหนึ่งรูปแบบของประเทศไทยที่อุบลราชธานีครับ
อย่าลืมนะคะ แฮชแท็กเทียนพรรษาอุบลราชธานีค่ะกดแชะกดแชร์นะคะ
So apart from joining the events live here, you can also share information, live videos, uh, beautiful pictures to your friends, and don't forget hashtag Ubon Candle Festival twenty twenty-four.
และขณะนี้นะคะจะกำลังเข้าสู่สายตาของท่านพ่อแม่พี่น้องท่านผู้มีเกียรตินะคะที่กำลังรับชมที่อยู่ณที่นี้และอยู่ทางบ้านนะคะ ขบวนเทียนพรรษาที่ยิ่งใหญ่ตระการตาและถือว่าเป็นมหาเทียนพรรษาประเภทติดพิมพ์ขนาดใหญ่กำลังจะเข้าสู่สายตาท่านแล้วนะคะให้ทายดูอีกครั้งหนึ่งว่าวัดศรีประดู่ มีจำนวน ชิ้นงานกี่ชิ้นทายถูกรับรางวัลกับท่านนายกเหล่ากาชาดได้เลยค่ะ
เตรียมกล้องไว้ดีๆนะครับพ่อแม่พี่น้องเทียนพรรษาที่กำลังเข้ามาเนี่ยครับพี่น้องเห็นไกลๆเนี่ยเรียกว่าพญาเทียนก็ได้นะครับพญาใหญ่มากพญายิ่งใหญ่มากนะครับเทียนจากวัดศรีประดู่เนาะพี่แหม่มเนาะ
ใช่ค่ะพญาเพราะใหญ่มาก พญามหาเทียนค่ะ และที่สำคัญนะคะช่างเทียนก็คือคุณครูสมคิดสอนอาจค่ะซึ่งเป็น
ตำนานเลยนะครับ
ตำนานของการทำเทียนพรรษานะคะ
มีคนถามทุกปีทุกปีผู้ใดเนาะอาจารย์สมคิดสอนอาจปีนี้เพิ่นอยู่ไสเนาะว่าซั่น
นานปบมือให้เพื่อนแน
อาจารย์สมคิดสอนอาจโชว์ตั่วด้วยครับถอดหมวกนั่นนะครับอาจารย์จะเข้าหนึ่งเนาะพี่น้องจะได้เห็น
พอห่อนมาสั่นพอห่อน
So,
สาธุ
ladies and gentlemen, and the artist who create masterpiece behind us, he's a small guy, but his heart is massive, big. He is also national artist in terms of carving, making candles. คุณพ่อสมคิดสอนอาจนะครับกำลังนำทีมลูกหลานช่างเทียนเมืองอุบลราชธานีตำนานแห่งความภาคภูมิใจ
ใช่แล้วค่ะขอบคุณช่างชานรงค์สอนอาจนะคะ นี่แหละค่ะสวยไหมคะถ้าสวยขอเสียงปรบมือดังๆด้วยค่ะ
สาธุ
อยากบอกจังเลยว่ากี่ชิ้นงาน
ผมว่าน่าจะประมาณล้านชิ้นหนึ่งล้านชิ้นเอา
เท่าไหร่คะท่านพ่อแม่พี่น้องค่ะกี่ชิ้น ล้านขึ้นไม่ได้ค่ะต้องชัดๆค่ะเพราะว่าท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์จุลีรัตน์นะคะท่านนายกเหล่ากาชาดบอกรอให้รางวัลแล้วนะคะ
เอาละครับเอาละทีนี้เอาแล้วอยากบอกว่ามากกว่าหนึ่งล้าน
อย่าบอกอย่างนั้น เหมือนกับสายตาท่านไม่ค่อยได้นับเท่าไหร่นะคะ
Ladies and gentlemen, let's count how many pieces.
How many
How many pieces?
และนี่คือวัดศรีประดู่ค่ะขอบคุณธนชาติประกันภัยค่ะประเภทติดพิมพ์ขนาดใหญ่นะคะซึ่งเป็นรูปทรงเหลี่ยมย่อมุมนะคะนับจากฐานถึงยอดสูงสามเมตรเจ็ดสิบเซนค่ะเส้นผ่าศูนย์กลางแปดสิบเซนติเมตรตกแต่งด้วยลายไทยไม่ว่าจะเป็นลายกนกเปลวรวงข้าวใบข้าวนาคขบ นกคาบกระจัง ฟันปลา น่องสิง เทพพนมนะคะ และร้อยเรียงเรื่องราวของเจ้าชายสิทธัตถะทรงม้ากันทกะออกบวชตามด้วยนายชนะ เหล่าเทพถวยเทวานะคะ แสดงความยินดีเป็นภาพพุทธประวัติปางอัญเชิญ ประกอบด้วยเหล่ารุกขเทวดา ขอเฉลยค่ะ
เท่าไหร่พี่
เจ็ดล้านสองแสนชิ้นค่ะ นี่คือวัดศรีประดู่ค่ะ
Whoa! Ladies and gentlemen, seven, more than seven point two million
Million. Yes.
pieces of a small uh, beeswax
B B wax.
cut in different size, different shape, different pattern, depicting story of Lord Buddha, focusing on summoning pose with a group of angels surrounding him. This highlight integrate design, the cultural significance and candle tree, emphasizing decorative elements, dimensions, symbolic scene depicted.
Seven million point two. Yes.
ลำดับต่อไปนะครับตามด้วยต้นเทียนโบราณนะครับจากทางอำเภอพิบูลมังสาหารนะครับเทียนโบราณขนาดน้อยนะครับสื่อผลงานว่าคเทสามังสาหารอำนวยการสร้างนะครับโดยท่านนายอำเภอพิบูลมังสาหารพร้อมทั้งพี่น้องนะครับอำเภอพิบูลมังสาหารครับ
ค่ะขอบคุณ
ท่านนายอำเภอสรชัยคล่องหยุด
ขอบคุณที่ทำการปกครองอำเภอพิบูลมังสาหาร องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอพิบูลมังสาหารทั้งภาครัฐภาคเอกชนรวมทั้งประชาชนชาวพิบูลมังสาหารค่ะ ซึ่งอำเภอพิบูลมังสาหารนะคะ ก็มีพืชพันธุ์ธัญญาหารสมบูรณ์นะคะ เบิงตั้งแต่ว่าวัสดุนะคะที่นำมา
ครับ
ร้อยเรียงนะคะ เป็นวัสดุธรรมชาติย่อยสลายได้ด้วยนะคะ
อืม ครับ The candle from Pibun Mangsahan district. This is the traditional techniques using uh, palm leaves rather than candles. But in the middle is the, of course, it's candle and beeswax tied together.
Yes.
And it's depicting Naga, Naga and Lord Buddha in the back. He's performing uh, sermon.
ในแต่ละส่วนนะคะของต้นเทียนพรรษาประเภทโบราณแบบดั้งเดิมขนาดเล็กของอำเภอพิบูลมังสาหารนะคะ ร้อยเรียงโดยท่านในอำเภอสมชายครองยุทธนะคะ ซึ่งจะทำเป็นองค์พระพิฆเนศสี่กรค่ะ ซึ่งมีความเชื่อว่าพระพิฆเนศเป็นเทพเจ้าแห่งปัญญาผู้ปราดเปรื่อง เป็นเลิศในศิลปวิทยาทุกแขนงนะคะ เป็นเทพเจ้าองค์สำคัญในการประกอบพิธีกรรมต่างๆ เป็นการคารวะในฐานะปฐมบูชา ผู้ประสาทวิชาและความสำเร็จ โดยมีกินรีซึ่งเป็นสัตว์ป่าหิมพานต์และพญานาคร่วมอัญเชิญเทียนพรรษาประเภทโบราณแบบดั้งเดิมค่ะ
For information, ladies and gentlemen, the front part depicting four-armed Lord Ganesh or Phra Phikhanet in Thai. It's believed that Ganesh is the god of wisdom and brilliant, excellent in every field of arts, science, is important gods in various rituals in Thai. And the final part tells story of Lord Buddha's enlightenment with the angel joining in praising the various Himavana wild animals.
ในความเป็นเอกลักษณ์และเป็นอัตลักษณ์ของชาวอุบลราชธานีนะคะ
ใช่ครับ
เทียนโบราณจังหวัดอื่นไม่มีนะคะ มีที่นี่
ใช่แล้ว
ที่เดียวเท่านั้นนะคะ
นี่คือเอกลักษณ์
ใช่ค่ะ
แล้วก็พิบูลมังสาหารคือ land of fertility นะครับ คือความอุดมสมบูรณ์เนาะพิบูล
Yes ค่ะใช่ค่ะ พิบูลหมายถึงความอุดมสมบูรณ์
ไพบูลย์พิบูลมังสา
มังสาหารก็คืออาหารไม่ว่าจะเป็นพืชผักนะคะต่างๆ
ใช่ครับ
และที่สำคัญนะคะตอนนี้นะคะที่เป็น tradition นะคะซาลาเปา
ครับ โอ้ซาลาเปาบันบันบัน
แซบ ซาลาเปาแซบหลาย
เออ
อย่าเว่าที่ละหิวข่าวอยู่นี่
บอกเป็นในใน
<laughs> บอกเป็นในๆว่าท่านนายอำเภอสรชัยอยู่ที่ไหนนะคะ
แล้วก็อย่าลืมนะครับค่ำคืนนี้เป็นคืนแรกสำหรับการจัดกิจกรรมขบวนแห่เทียนพรรษาภาคกลางคืนนะครับที่บริเวณแห่งนี้นะครับเริ่มตั้งแต่เวลาประมาณ
ครับ
สิบแปดสิบเก้านาฬิกาจะเป็นพิธีเปิด
สิบเก้านาฬิกาเป็นต้นไปนะครับแต่ว่าเราต้องมาจับจองที่นั่งกันน่าจะประมาณสักห้าโมงเย็นแล้วล่ะนะครับ นั่งฟรีชมฟรีอยู่ที่นี่นะครับ
ครับผม
งานแห่เทียนของเรามีสองวันนะครับวันนี้เป็นวันแรกวันพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันนอกจากนั้นแล้วนะครับที่บริเวณภายในทุ่งศรีเมืองแล้วก็พื้นที่โดยรอบนะครับวัดศรีอุบลรัตนารามวัดทุ่งศรีเมืองข้างศาลหลักเมืองพิพิธภัณฑ์แห่งชาติอุบลราชธานีนะครับยังมีกิจกรรมวิจิตรห้าภาคอุบลราชธานีนะครับให้พี่น้องประชาชนได้ชื่นชมความสวยงามวิจิตรพิสดารต่างๆและนี่คือต้นเทียนพรรษาประเภทติดพิมพ์จากอำเภอตระการพืช
ติดพิมพ์
ตระการพืชผล
ผลนะครับ
How many piece แจ็คซิน
กี่ชิ้นโอ้ยมาถามเป็นสิ้นเป็นตอนอีกแล้ว
<laughs> เดี๋ยวว่า เพิ่นสิว่า how much พะนะ
มัน
จะสิให้ก็เท่าใดนะ
มัน จนใจผู้สิตอบได้นี่มันหลายหลายครับอ่อนซ่อนอ่อนซ่อนพี่น้องสร้างเทียนเมืองอุบลแล้วกับพี่น้องอุบลเฮา
แม่นครับ
พากันเฮ็ดได้จังไดว่าซั่น
ค่ะ
เนาะ
งึดไหม Amazing
Amazing แต่การพืชผล
เอ่อ
motto เพิ่นว่าอย่างไรครับ
เพื่อนบอกว่า
motto City of ข้าวหอม Rich culture beautiful trail hall พระเจ้าใหญ่
ตั้ง
วัดศรี A lot of rock salt
Yes, salt.
<laughs> Old place of บ้านคุลุ Glorify Buddhism. The country is rich in crops. Candle trees is divided into three parts นะ หลายแห่งนะ
โรงเรียนพระกุมารขยับรถเคลื่อนมาเรื่อยๆก่อนนะครับอย่าเพิ่งแสดงนะครับ
อ่าขยับเลยลูก
อ่า
ขยับรถ
ขยับเลยครับ
เคลื่อนมาเรื่อยๆก่อนนะครับอย่าเพิ่งแสดงนะครับ
ไปเรื่อยๆนะครับ